สวัสดีครับพบกับแมทชิ่งแวนการ์ดวีไฟ แมทชิ่งแล้วดีกว่า
ใช่
ต่อเลยพูดไปแล้วมาดูผู้เข้าชิงกันวันนี้นะครับวันนี้แข่งกันที่เสาร์ที่
สวัสดีครับ
15 กุมภาพันธ์ หลังวาเลนไทน์วันหนึ่ง
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผ่าคนโสดแล้ว
สวัสดีครับ ตาตาเล่นอะไรวันนี้
เล่นมูลาหน่วยลับครับ
เอ้ยลูกรักอีกแล้ว ไอ้หน่วยรับลูกรักมาแล้ว
เนี่ยเอาของเสริมมาแล้ว
นี่ของสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เล่นเงือกเวลครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อปอครับ
ปอเล่นเงือกโอ้
ครั้งแรก
โอ้ยมันว่ะหน่วยรับเจอกับเงือกนี่ท่าทางจะมันหยดติ่งติ่ง มูลานี่หน่วยรับเขาของเสริมเพิ่งมาสัปดาห์ที่แล้วนี่เองฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าให้ชาโดว์เขาโชว์ไปก่อน
ใช่ครับ
นู่นอะไรฮะของจริงอ่ะ
อืม
บอกหน่อยเอาต่อเอา
เอาเลย เลยครับต่อเลย
ชาโดโชว์อะไรอะไม่เห็นเข้าชิงเลยพรีเมียม
เอามาเอามา
พรีเมียมพรีเมียม
โอเค มูลาเริ่มก่อนนะครับ
เดี๋ยวขายของกันนะครับระหว่างที่เขากำลังสับกันนะครับ
จอเลยครับ
วันพุธอ่ะเขาสับกันมาแล้วโถย
ใช่ครับพักกันสับแล้ว
อ่ะขายของกันนะพุธที่19ที่จะถึงนี้นะครับแวนการ์ด BT 04ก็จะออกนะครับใครที่ เล่นอยู่อยากได้เสริมครับช็อปกันได้ทั้งออนไลน์และหน้าร้านนะครับส่วนของ V เขาจะออกเป็น DVS 04 05 06 ทยอยออกมาเรื่อยๆรอติดตามข่าวสารกันได้เลยนะครับ
เป็นหนึ่งครับ
เดี๋ยวเรามีอะไรที่เปิดพีเราก็จะลงเรื่อยๆครับผม
เปลี่ยนสองใบ
มา
ใบเลยวะ
เขายังแลกกันสับอยู่ ขายของต่อนะครับ ส่วนสัปดาห์ ต้นเดือนของ
มีนา
มีนานะครับจะมี LBT 02ของเสริมของสีชมพูนะครับ
เริ่มเลยไหมครับ
ใครไม่พีก็พีกันได้เลยนะ มาแล้วหนึ่งตัว
จอหนึ่ง จบเถอะครับ
มันคือตัวนะกระรอกป่ะ
นี่คือ
มิเชล
พังพรบอก
โอ้วิโซ่
<laughs> ตัวอะไรไม่รู้
กระรอก
มาครับจั่ว
ไอ คนเล่นกับคนพากย์ไม่รู้เลย จะลูกเต่าว่ารู้ อ๋อเขาบอกชื่อบอกนะวี
เทคครับ
มิเชล
วีโซ่เยลโล่
มิเชลจิลเลอร์ล็อก
เนี่ย วีโซ่กินปลาปะ
เอ๊ะ
กิน
ต้องเป็นคนรู้ว่าสารคดีนะ
เดี๋ยวปลาเขายอมให้กินหรือเปล่า
ตีแวนครับ
อ๋อ
เอาครับเชิญดูครับ
โอ้
อันนี้โอ้ย
ฮิตเทคครับ
โอเคคิดเทคด้วย
น้อง น้องน่ารัก
ตี16,000 ใช่ไหมฮะ
6 23ครับไม่ใช่21ครับ
16,000 21
ทำไมเนี่ย
อ่ะฮิตเลยฮะ เข้าเลย
ครับ
เช็ค
นี่รอรับได้เลย
นี่
อุ้ยลูกพี่ไปแล้ว
ลูกพี่ไปแล้ว
ก็อ่านหน่อย
เอาขึ้นมือครับถ้าอยู่ช่องเดรีไทย ผ่านเลยครับ
หายครับ
อืม
หน่วยรับหาสักอย่างเนี้ยตัวหนึ่ง skill นะครับ counter blast หนึ่งเมื่อลง
เคาน์เตอร์บลัส
ทิ้งการ์ดกี่ใบก็ได้นะครับ เป็นอะไรก็ได้ที่ทิ้ง ผมจะทิ้ง
ทิ้งไปเลยครับ หน่วยลับ
ไป
สามใบ
กี่ใบดี สี่ใบครับ
สี่ใบ
หาได้สี่ตัว ที่เป็นหน่วยลับนะครับ
โห
อ๋อ ค้นหาการ์ดหน่วยลับในชื่อการ์ดจากกองไม่เกินจำนวนที่ทิ้งไปคอลงช่องเรียคือคอสี่ตัว
อื้อหือ
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะต้าอาโกปะ
อะไรครับ อันนี้เหรอครับใช่ครับ
ใช่
aggro deck aggro
อาโกมันย่อมาจากอะไรนะ
aggressive ที่แปลว่าแบบ
ดุดันอ่า
ดุดันแล้วก็ go face ก็คือไปที่หน้า go face มันมาจากมันเป็นศัพท์ Hearthstone พอราตรีมันจะมี leader มันใช่ไหมล่ะ
อ่า
การเรียกว่า go face คือตีเข้าไปที่ leader ก็คือตีเข้าไปที่หน้าตรงนั้นนะ
สาระสุด
อ๋อซัด
อุ้ย
เขาเรียกว่า
6,000 6,000
หน้าเลย
ใช่ซัดหน้าเลย
โหจริง
มันมีบวก2,000ไหม
go face ตี
มีเป็นอะไร
มี หมุนได้หมุนได้
มีเท่านี้ครับหมดแล้ว
เอาไม่เป็นไรครับถือว่าบวกอีก2,000
เดี๋ยวผมซื้อเพิ่มก็ได้
อันน่าถึง โอเคครับไอใบนี้มีความสามารถหน่วยลับที่อยู่บนช่อง V กับ R ได้บวกใบละ2,000ไอ้นี่ก็มีไอ้นี่ก็มีไอ้นี่แจก intercept ให้หน่วยลับใบอื่น ก็ไอ้นี่ก็ intercept ได้โอเคตอนนี้ทุกใบได้บวกใบละ6,000ก็ van ตี14,000
ทำไมไม่วางอันเดียวแล้วแจกทั้งบอร์ดพลังมันเท่ากันอยู่แล้ว
จริง
บวกเท่าไหร่นะ 6,000
ข้างเท่าไหร่ครับ
บวก6,000หมด
ทุกตัวบวก 6,000
ข้างเท่าไหร่ครับ
โอเค
ข้าง28กับ28
2,400โอเคจบ
โอ้โห
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวซื้อเพิ่มนะครับเดี๋ยวซื้อเพิ่ม
แวนตีเท่าไหร่นะครับ
ถ้าเกิดใจเท่ากันก็เท่านั้น
van ตี14ครับ
14
โอ้โห
มีเหลือครับ
อืม โลเร็ว
ดอครับ พลังข้างนี้จัวหนึ่ง28ครับ
28
ฮะ28เลยเหรอ
อ๋อเบอร์
ใช่บวกไปแล้ว6,000
สี่เบอร์สี่28
เข้าเลยครับ
อ๋อใบอันนี้คือใบละฮะ
ใบละ
อืม
นี้ได้ทิกด้วยเป็น38
โอ้โห
ก็แรง
ทั้งบอร์ด
แรงต้นเกม
พลังเท่ากัน
38คีย์ครับ
โอเคครับ
โอเค
จบเธอแล้วครับ
โอเคก็เทิร์นครับ stand and draw ไหลครับ ติดครับทับ
อืม
หมื่นไว้นะ
มือกระแทกเข้าไป
ข้าง5,000ใช่ไหม
ใช่
<laughs> โคตรแปลกใจเลยเนี่ย
เนาะ บ่อยเลยครับ
เดี๋ยวครับเช็คไม่มี
ดอครับ
โอ้โห
โอเคครับไม่เข้าแล้ว
ตอกย้ำอีกตี5,000ก็ตีไม่เข้าแล้ว
มาละ ตั้งก็คือ
อะไรเนี่ย
มาดิ
อะไรเนี่ย
ไม่จริงไม่จริง
อะไรเองเนี่ย
อะไรกัน
พวกพี่อยู่นี่แล้วไง
ด้วย
เอ้ยหน่วยรับแปลกๆไม่ใช่หน่วยแล้วนี่มันมังกรปีศาจรับทอดอ่ะ
หน่วยรับอะไรเนี่ยอันนี้หน่วยรับไหมเนี่ย
มานะ
ไม่มี Excel เลย
เดี๋ยวนะไอตอนทิ้งเมื่อกี้ว่าจะทิ้งไอพวกนี้ไป ไอ้นี่เก็บไว้
ตีเท่าไหร่ครับ
อย่างน้อยก็มีได้
อ่า
โอเค
เขาสู้ด้วยที
10,000
10,000
อ๋อคือไม่ได้พลัง
ไม่ได้พลังไม่ได้พลังแค่ให้
แวนบวก10,000ครับ
โอเคฮะ มิดละ
โอเวอร์เข้า
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ไปครับ
ฟอนต์โอ้โหโคตรแรง
โอ้
โอ้ย
โอ้ยปัดหน้า
โอเค38 38
ต้องรู้ตัวหลักในตัวนี้
38อะ ก็ยังเก่งอยู่นะเนี่ยขนาดไลฟ์เป็นตัวเนี้ย
โอ้โหโคตรเลย
คืออะไรเนี่ย
ข้างละ 38ใช่ไหม
รับไงหน่อยรับไง
รับ
คุณ
จริง
ไม่มาดูแต่แรก
อันนี้ 28 อันนี้38
อันนี้ 28 อันนี้ 38
การเป็นสุดยอดหัวหน้าหน่วยลับก็คือต้องรับ
เฮ้ยแป๊บหนึ่งให้ไปแค่ข้างไหนไปวะ
ให้มากกว่าเขา
ไม่การเสื้อคะแนนรับคือตกแดม
อ๋อได้ฟอนต์นี่ว่ะ38คู่
38 คู่
หล่อแล้ว
อันนี้แหละหัวหน้าหน่วยลับตัวจริง
เช็ค
เขารับจริงๆไงไม่มีใครรู้เลยเห็นไหมเนี่ยตกใจกันหมดเลย
38
โอเคครับ
รับมาเลยรับเป็นกรรมกรปีศาจเลย
ชิวบวกหมื่นเป็น20,000
พักซ่อนจริง
โอเค
รวมพลังเป็น40,000ครับ
ๆโอเค
จบเทิร์น
สแตนด์รอครับ ไป
Well แปลว่าอะไรครับพี่บอลครับ
ดี เวลว่าดี
แล้วถ้า well done นะ well done ด้วยความยินดี
เวลดันแปลว่า
เวลรอดอ่ะ
ทำดี
อ๋อ
แปลว่าเนื้อกำลังจะสุก well done
อ๋อเหรอ
ถ้า rare นี่คือแบบเนื้อยังไม่สุก
แรงไม่แรงฮะ
medium rare คือกึ่ง
แล้วถ้า double rare
ลง ติดครับ
double rare ก็ 2R ไง
ที่มัน
อะไรเนี่ย ไม่คุยเรื่องการ์ดเลยนะอันนี้
ลองเรื่อง
นอกเรื่องนะ
คุยคนละเรื่องเดียวกัน อุ้ย
อควา
ระหว่างเรากำลังโม้อยู่เขาจัดบอร์ดเสร็จแล้ว
โอเคครับ
อุ้ย
ไม่มีไปแค่นี้เลย
ฟ้าฟอนฟาดฟันไฟไฟไม่ใช่
อะไรครับ
หมื่นครับ
15 หมื่นเดียว
อ๋อเฉย
หมื่นเดียว
เข้าได้โอ้โหอย่างโหด
ขายก็เปิดเดียว
มันเข้า
15,000
ๆโหให้เยอะซะด้วย
ไป5,000 5,000 5,000
15,000ครับ
5,000ไปกัน 15,000 15,000
ขอหมื่นหนึ่งขอหมื่น
15,000ครับ
เอาผมหมื่น
ตัวนี้มันตี 10,000แล้วเนี่ย
15,000ต่อ5 บาท
ขาดไงวะคิดก่อน
ตี10,000
กูทำไม่เยอะเนี่ย
อ๋อจ่าย15,000เลยเมื่อกี้เหรอ
ไม่มีอะไรครับ
ไงดีวะ
โอ้ย
คิด
จะบอกว่าเมื่อกี้ให้รวย
คิดหนัก
เมื่อกี้รวยเมื่อกี้รวย
25
ตีครับ
แจกเยอะ
ตีครับ บัตยก
เท่าไหร่ครับ
สกิลครับ2 3ครับ
2 3 3ได้ปะ
2ได้ครับ
2ได้โอเคครับ
2 3 4 5 6 7
เดี๋ยวรีติดแล้วนะแต่ก็จะเจอได้
โอเคใครเล่นเวลมาทุกตา ไม่เคยขาดของ
โอเคขึ้นมาครับ
2 3 2ได้ โอเคครับเข้าเลยครับ
อ้าว
First check ครับ
ขี้ไปดี
อืม
ขี้ไปดี
Second check รอครับผม
อืม
ข้างนี้ครับ รอครับ
ตกหน่วยรับตกหน่วยรับ เฮ้ย
ไม่ใช่หน่วยรับ
มีโอกาส
30,000ครับ
ครั้งนี้เท่าไหร่
ครั้งนี้ 34,000
ขอต้องการ ปล่อย อุ้ย
ส่งไปแล้ว
เกินไปเกินไป
คิดนี่ไงดีอาจจะอยู่ติดกันสองใบ
34 ครับ
เออ
อยู่ติดกันสองใบแต่ว่าใบนี้ห้ามปล่อยนะ
พยายามคิดอยู่พยายามคิดอยู่ เบรกก่อน
เออ
นี่ไง
โอเคผ่านเทิร์นนะครับ
เดี๋ยวดูอยู่ติด
แล้วตอนนี้ก็จั่วไลท์
มา
กันสองใบ
จั่วไลท์
อุ้ย ราเชียยุกิ
โอ้
ไม่มีหน่วยรับ
ไปครับ อันนี้เนียนหน่วยรับ
เด็กนี้จะบังคับให้เราเล่นเชียร์กี่เสมอ
บาส2โอ้โหถ้าลงแวนลบตั้ง10,000แถวหน้า3 ใบ
บู
ตัวแรกไป
เดี๋ยวต้องซื้อเพิ่มอีก
นี่
เห็นแล้วท้อแทนเลยสงสาร
เต็มที่เต็มที่
ครับผม
โอ้โหย
โอเคตอนนี้หน่วยรับก็ยังได้บวกอยู่นะครับ
กดได้
ใบละ6,000
โอเคครับ
โอเค แวนจะตีแล้วครับ20,000ตีใส่เท่าไหร่เนี่ย3,000
โอเคเป็นโคตรจิก
เข้าเลยครับ
ดับเบิลเช็คใบที่หนึ่ง
ชี้ชี้ชี้ เฮ้ยดอ
ใช่ไลท์ใช่ตัวไลท์ตอนนั้นแหละ
เดี๋ยวนะใบละ6,000ใช่ปะ
วางแล้วพี่
เดี๋ยวทำให้
เย้
ผมให้
ก็เลยละ12,000ไหม
โอ้โห
ไว้ข้างนี้เลย
โอเคครับ
คิดเป็นเรื่องดีกว่าเมื่อกี้พอวางฟอนต์แล้วงง
damage check ครับไม่มี
ตัวหนึ่ง
ตัวไหนให้ไปแล้วนะ
ให้ไปนี่
โอเค
เหลือละ12,000
ผมก่อน
โอเค
เอ๊ะจะรอจะตั้งเอาไหม
คิดก่อน เท่าไหร่วะ24,000ตีใส่3,000
อ่ะ <laughs> โอเค
ขอเช็คดอกนะ ไม่ใช่ไหม ไม่ ตัวนี้ไม่ฮิตเทคใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ข้างเท่าไหร่
28กับ28ตีใส่3,000
28 28เข้าได้เช็คโอเค
อื้อหื
โอ้ยกลับมาแล
อ
กลับมาแล้ว
้ว
ก็มาแล้ว
ท่าเดิม
28
ซาไบ
28จบเลยครับจบเลย แล้วก็จบจริงๆครับ
Stand and draw ลงครับถึงท็อป คอยก จั่วทิ้ง เทคครับ หมดแล้วนี่หว่า
พอแกพูดมาแล้ว กูแค่ไม่หยิบแกพูดมา
รีบๆกลับหอเลยพี่
ดำเล่นเด็กเดียวทุกอาทิตย์เลยอ่ะเปลี่ยนไปทุกอาทิตย์เลย
จริงๆแล้วพี่ตีมาผมปล่อยหมดเลย
โอ้ยยอมรับเลย
โซครับ ที่ของเวลการ
คือ
บาย
บาย
โอ้ยตั้ง
บายโลซ่า
บวกหนึ่งไนท์ครับ
เป็นปลากระป๋อง
ไม่มีตัว
เบียว
เขาไม่ได้จ่าย
ตีแวนการ์ดครับ
เท่าไหร่ครับ
15ครับ
ห้า ก็ต้องสู้17 ครับ
เออ
โอเคครับ
เท่าไหร่ครับ
20,000ครับ
20,000 22ครับ
โอเค ทีนี้ครับบาสยก เป็นเทคครับ ไป
แวนเข้าเลยครับ
จวนหนึ่งครับ แวนบวกหมื่นเอ้ยไม่ใช่
โอเคครับแวนเข้าเลยครับ
หมื่นบวกหมื่นครับ เทคครับสักครู่นะ ท็อป7ครับ
นะครับขอล้ำครับ
2 3 4
ขอรับ
ขออนุญาต
5 6
ขออนุญาตขอรับ
7
ขอฟ้อนที
จะไม่จะรีบกลับก็ได้
โอ้ ย
โชว์เวลสองตัว โชว์หน้าเหมือน
จนหน้าเหมือนแล้วก็ แยกจากกัน
นะ
แล้วก็พัดภาคไปอยู่ที่บาย
เอาขึ้นมือหนึ่งใบครับบาย
พัดภาคไปแล้ว
โอเค
เดี๋ยวไปเจอกันใหม่
2 3ครับ
ปล่อยเลยครับ
โอเคครับแล้วเช็ค
ไดรเปอร์เช็คคือ เซคันตัวเช็คคือ
สแกน ฮิวครับผม
อุ้ยอุ้ยของหมด
เห็นถึงมาตกใจ
ไม่โอกาสจบแล้วเลย
เฮ้ย
พลังแค่นี้
ใจไหนดึง
อีกไดหนึ่ง
เฮ้ยพี่จับไว้
ใช่ใช่ผมจับไว้
ใจท่าน
ไฟนอลครับไม่มี
จับไว้เฉย
โอ้ย
เอ้ยผมรอด อุ้ย
อุ้ย รอแล้วอุ้ย
8 3 8 4 6ครับ
วะ47
โอ้โห
โอเค
โอเคครับตีแวนการ์ดครับฮิตเทคครับ
เท่าไหร่ครับ
1 2 3 3 8ครับ
38โอ้32ตาย
บอกโอเค
โอเคครับ
เฮ้ยทันอยู่พี่ปอกลับทันกลับทัน
อึ้ง
ยินดีด้วยผู้ชนะนะครับเขาจะรีบกลับบ้านเราไม่เป็นไรกลับก่อนได้เลยพี่เดี๋ยวพี่หันมาทางนี้โฆษณาแป๊บนึง
ครับขอบคุณครับ
คราวนี้เกิดอะไรขึ้น
หน่วยรับไม่ขึ้นชีราก็ไม่ขึ้น
เจอหน่วยรับกว่าไงพูดจะเนี่ย
รับกว่า รับไปลงโรงแรมนะเหมือนรับโรงแรม
รับ รับว่าแล้วกลายเป็นปีศาจล็อกซอน
ขายของให้ก่อนจากกันไปนะครับวันนี้ครับ
น่าเชื่อ
มาเต็มเลยค่ะเต็มเลยไว้กันครับวันพุธหน้าพุธที่19นี้นะครับออก DPT 04-1และ-2ของเสริมภาคดีนะครับแต่ว่าเอามาเล่นภาควีไม่ได้ไม่เป็นไรเอาไปเล่นพรีเมียมได้แทน <laughs> แล้วก็ มีเพมเอ้ยไม่ผู้ผิดมีสลิปออก2ลายครับเป็น Magnolia Elder กับ Bastion Prime นะครับออกในวันเดียวกันแล้วก็วันพุธที่26เป็น Buddyfight New Light NB 05ออกแล้วก็ เดือนถัดไปครับเดือนมีนาต้นเดือนก็จะมี
วิธี 02
LBT 02เป็นสีชมพูของภาคดีนะครับออกปลายเดือนมีนาก็จะมี KD 23 24 25 26ของ Buddy reprint มานะครับในราคา69 บาทแล้วก็ ของ Buddyfight ปลายเดือนเมษามี ไปได้
ครับ
อันนี้พี่ขายของต่อ
อ๋อ
ขายของ ปลายเดือนเมษามี Lost World reprint มาแล้วก็มี Time Dragon มีสวายมี
มันมี
โคโคคิ reprint แล้วก็ของแวนกระโดดไปเดือนพฤษภานะครับ DCP 05ไอ้
พี่ฟัง
ว่าหยุดพัก
ภาคดีสายใหม่ออกไป
อย่าเพิ่งออกเข้ามานะ
ไปเดือน
ใช่
ใช่
รายการยังไม่
ครับยังครับ
อ๋อไม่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 
พี่พงษ์ไม่ พี่น้อง
ถอดเลยถอดเลย
เออลืม
อุ้ยล้วงเลย <laughs> ล้วงโชว์ในกล้องเลย
ถอดร่วงเลย
นี่ครับ
อืม
ครับ
พี่สัญญาพี่จะไม่ทำอะไร
เอา กลับไป
อ๋อ
โอเค เอาอย่างนี้แล้วกันเฮ้ย ปิดคลิปแล้วขายครบแล้วขายครบทุกอย่างแล้วพี่เคสวัสดีครับไปแล้วครับ
ครับครับผมเข้ารอบชิงครับ